ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอากฤษกับอาใหม่เสมอค่ะ ก็ค่ะวันนี้นะคะโอ้โหขึ้นมาเป็นทัพเลยนะคะพี่น้องขึ้นมาเลยค่ะค่ะแล้วก็เจริญธรรมเอ่อเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เราได้โอกาสยึดเวทีค่ะ ปกติก็จะคุ้นๆหน้านะคะเราพี่น้องของเราตรงนี้นะคะก็คือพวกเราจะอยู่ข้างหลังตรงนั้นใช่ไหมคะบริการพี่น้องในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะคนตักอาหารให้ท่านทั้งหลายนะคะท่านก็คุ้นหน้าเราเป็นอย่างดีแต่วันนี้ค่ะเราได้โอกาสยึดเวทีเพราะว่าทัพหน้าของเรานะคะท่านไปที่บ้านราชนะคะแล้วก็บิ๊กเนมคือหลายๆท่านเลยนะคะท่านก็ติดภารกิจค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา prime time นะถ้าถ้าตามที่ของเอ่อทางทีวีนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่โฆษณาจะแพงนะคะ <laughs> ปกติช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของใครคะของคุณพิชิตนะคะไม่ก็คุณจตุพรใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยได้โอกาสดีนะคะได้โอกาสได้มาบำเพ็ญค่ะ แต่ละท่านนะคะตะกี้ที่ อา อากฤษค่ะอากฤษท่านแนะนำไปแล้วนะคะท่านแรกทางนี้นะคะพี่ศิริรัตน์นะคะท่านก็หรือพี่หมอรัตน์ของเราท่านเป็นทันตแพทย์หญิงนะคะแล้วก็ ต่อมานะคะน้องหลีน้องหลีนี่ก็กำลังศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะแม่โจ้นะคะแล้วก็พี่แหม่มอันนี้ท่านเป็นอดีตข้าราชการบำนาญค่ะอันนี้น้องขวัญนะคะน้องขวัญก็กำลังศึกษาในระดับปริญญาเอกที่มสธนะคะแล้วก็อาอัยรานะคะท่านก็เป็นญาติธรรมชาวอโศกนะคะพี่น้องที่ร่วมในการชุมนุมท่านคงคุ้นหน้าเป็นอย่างดีอ่ะแล้ววันนี้เราจะมาพูดอะไรขึ้นมาทั้งทัพอย่างนี้นะคะคือในเรื่องของวิชาการน่ะพี่น้องก็คงจะได้ฟังจากหลายๆวิทยากรนะคะหรือผู้นำที่หลายๆท่านขึ้นมาเพราะว่าเวทีนี้ท่านจะเห็นว่า มีทั้งนักวิชาการใช่ไหมคะมีทั้งแพทย์มีทั้งนักกฎหมายเนาะมีทั้งอดีตนักการเมืองข้าราชการหรือแม้แต่ พนักงานรัฐวิสาหกิจคือมีหลากหลาย เวทีนี้เนี่ยต้อนรับในหลากหลายวิชาชีพเนาะที่เป็นเรียกว่าเป็นสภาประชาชนจริงๆเลยที่จะมาให้ความรู้นะคะแล้วก็ความจริงในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองให้ท่านได้รับทราบใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเราลองมาฟังว่าผู้ชุมนุมมาค่ะอันนี้ก็คือผู้ชุมนุมที่ร่วมกันมาแต่ว่าไม่ได้มานั่งชุมนุมอย่างเดียวคือท่านมาทำภารกิจด้วยก็คือมาบริการว่าจะด้านอาหารหรือว่าทำต่างบริการพี่น้องในด้านต่างๆใช่ไหมคะเราลองมาฟังว่าเอ๊ะ การชุมนุมของเราอะค่ะหลายๆท่านเนี่ยที่เป็นประชาชนทั่วไปท่านก็บอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเริ่มมาเมื่อเดือนกุมภาใช่ไหมคะท่านบอกว่าโอ๊ยกลับบ้านไปเถอะจุดไม่ติดหรอกนะ <laughs> ใช่ไหมคะมีคนอยู่กระหยิบกระติ๊กนึงอย่างเงี้ยนะคะจุดไม่ติดแต่ว่าเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วใช่ไหมคะว่านับจากกุมภาปีที่แล้วมาถึงตอนนี้เมษาเราอยู่กันทำแบบนี้มาปีกว่าแล้วใช่ไหมคะตกลงจุดติดไหมคะ ติดแล้วจริงๆแล้วที่เราจุดติดเลยเพราะว่าสิ่งที่เราเน้นเลยที่เป็นอุดมการณ์ของเราเลยก็คือเอ่อ วิธีการในการชุมนุมของเราคือยังไงคะ ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมดและเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมคะเราลองมาฟังกันค่ะว่าเอ๊ะพี่น้องเราที่มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ปีกว่าแล้วท่านไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอท่านไม่กลัวเหรออ่าท่านไม่มีอะไรทำเหรองานไม่ทำเหรอมาทำไมมาได้ทุกวันทุกวันเนี่ยท่านคิดยังไงมาแล้วท่านได้อะไรนะคะไม่ไม่ทราบว่าท่านใดคนแรกคะเรียนเชิญน้องขวัญอ่าน้องขวัญก่อนเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งดอกดินกล้าจนนะคะ วันนี้ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ อีก
แปด
หกสิบแปด นะคะ ขอขออภัยค่ะ คือจะบอกว่า สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เรา ได้สูญเสีย ผู้นำทางจิตวิญญาณของเรา พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ แต่ถามว่าถ้านับวันเวลาก็ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่ขาดไม่เกินนะคะ มันไม่มีอะไรบังเอิญที่เราลูกๆหลานๆที่จะขึ้นมา เพื่อที่จะบอกกับพี่น้องย้ำยืนยันว่าถึงแม้ว่า โดยรูปธรรม ผู้นำทางจิตวิญญาณพ่อครูของเราจะไม่อยู่ แต่เป็นยังไงคะบนเวทีแห่งนี้ เคยมีใครที่ซ้ำหน้าหรือว่าคนเก่าๆเดิมๆหรือว่ามีใครบอกว่าขึ้นมาด้วย ด้วยใครบังคับมาไหมคะ ยังไม่เคยปรากฏใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของกองทัพธรรมเพื่อที่จะมากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านหัวใจสีขาวที่นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ
ค่ะน้องขวัญคะและอยากทราบว่าเวลาที่น้องขวัญมาชุมนุมอย่างนี้ น้องขวัญรู้สึกยังไงคะมันได้ประโยชน์อะไรต่อตัวเองบ้างไหมคะการมาร่วมในการชุมนุมเนี่ยค่ะ
รู้สึกประทับใจค่ะ ในทางชีววิทยาจะบอกว่าความหลากหลายคือความมั่นคงใช่ไหมคะ เรามาที่นี่นะคะ จะได้เห็นพี่น้องหลากหลายค่ะ เสื้อหลากสี คำนิยามที่หลากหลาย บ้างก็บอกว่าเราคือ ม็อบอะไรนะคะ ม็อบฟันปลอม ใช่ไหมคะ ม็อบจุดไม่ติด ใช่เลยค่ะ เราไม่โกรธเขานะคะ เขาบอกอะไรมาแล้วก็โอเคเลยค่ะ ใช่ ขอบคุณเขางามๆ สวัสดีขอบคุณ เพราะว่ามันคือความจริงอะจุดไม่ติด เพราะว่าเรามาดับน้ำดับไฟ เราเป็นน้ำเรามาดับไฟมันจุดไม่ติด เขาพูดถูกแล้วค่ะ อย่าไปโกรธเขานะคะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เออ ก็เราม็อบฟันปลอมถูกต้องค่ะถึงแม้เราจะเป็นม็อบฟันปลอมนะคะแต่ขอโทษเถอะค่ะ ฟันอื่นๆเนี่ยเดินสู้พวกเราได้ไหมคะมาเดินด้วยกันไหมคะบนถนนเนี่ยค่ะแดดก็แดดเดินไปเท่าไหร่มากกว่าพันเก้าใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเขาว่าอะไรก็ไม่สำคัญค่ะปรบมือให้ตัวเองแล้วก็ชื่นชมผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจ
ค่ะที่น้องขวัญพูดนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าแก่นแท้จริงๆแล้วคือเราทำอะไรอยู่นะคะฉะนั้นเอ่อเสียงที่เข้ามาเนี่ยเราเรามันไม่ทำให้เรากระทบอะไรนะคะแต่ตะกี้น้องขวัญพูดถึงม็อบฟันปลอมมันเกี่ยวกับฟันก็เลยอยากจะโยงไปที่ทันตแพทย์ดีไหมคะ <laughs> ม็อบฟันปลอมค่ะจะถามพี่หมอรัตน์ค่ะว่าพี่หมอรัตน์ก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มาร่วมอยู่เป็นประจำเลยนะคะรู้สึกว่าการมาชุมนุมอย่างนี้เนี่ยพี่ได้ประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างไหมคะ
สำหรับตัวเองนะคะ ก็คือตั้งแต่เกิดมานะคะ ก็ถามตัวเองว่าคนเราเกิดมาทำไม กิน เรียน ทำงาน แล้วก็ตายใช่ไหม ก็ถามตัวเองมาตลอดนะคะ ตอนหลังได้คำตอบจากท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็คือว่าเราเกิดมาเพื่อพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์ค่ะ นะคะ เมื่อเราได้ จิตวิญญาณอันนี้เนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นจิตอาสาของแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์ อบรมนะคะ ช่วยคนที่ป่วยนะคะ ให้ได้รับความสุขนะคะ หายจากโรคนะคะ ก็คือได้มาเป็นจิตอาสานะคะ แล้วก็มาช่วยเหลือพี่น้องที่ทุกข์ยากทั้งหลายนะคะ
ค่ะแล้วการมาที่ชุมนุมตรงนี้ค่ะได้มีโอกาสช่วยเหลือหรือได้นำเอ่อความรู้อะไรมาใช้ไหมคะ
ค่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่านอกจากการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันแล้ว สัตว์ทั้งโลกหามีที่พึ่งอื่นใดไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ร่ำรวยนะคะ คนที่มีเงินมาก ถ้าคุณไปแบ่งปันคนที่เขาไม่มีเนี่ย มนุษย์โลกจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย คนไทยรวยกระจุกแต่จนกระจายค่ะ
<laughs> นะคะค่ะพี่หมอคะ หลายๆท่านเลยมองว่าการมาที่เนี่ยการชุมนุมอย่างเงี้ยโอ้ยมันน่าจะลำบากแดดก็ร้อนเนาะจริงๆแล้วตามความคิดพี่เวลามาแต่ละครั้งมันลำบากไหมคะเนี่ย
ไม่ลำบากเลยค่ะ ไม่ ถ้าไม่หยุดกินเดี๋ยวจะตายค่ะ
<laughs> คือไม่ลำบากนะคะคือข้าวนะไม่ต้องทำที่บ้านด้วยเนอะตอนกลางวันก็มากินที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีแต่คนเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะคะ มีพี่น้องจากหลายมุมนะคะ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดนะคะ ก็นำอาหารนะคะ มาแบ่งปันพวกเรานะคะ เรียกว่าทั้งขนมทั้งอาหารว่างอาหารคาวมีครบหมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ยืนยันก่อนจะขึ้นมาก็ได้พูดถึงเมื่อวานเออวันนั้นพูดถึงเรื่องอะไรนะพี่หมอชมมากเลยเรื่องอะไร อะไรนะลอดช่องเหรอหรืออะไรนะ
อ๋อ
รวมมิตรอะไรนะ
รวมมิตรรวมมิตรทับทิมกรอบนะคะ <laughs> กะทิค่ะกะทิ
คือคือจะบอกว่าม็อบเอ่อตรงไม่ใช่ม็อบค่ะขอโทษการชุมนุมตรงนี้นะคะที่ตรงนี้นะคะจะมีอาหารนะคะนานาชาติ
ใช่ค่ะ
ไทยจีนนะคะเอ่อฝรั่งนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อท่านต้องลองมาดูนะคะมันมันไม่ใช่ภาพของความยากลำบากอะไรเลยมันเหมือนการมารวมนะคะรวมคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะทำเพื่อส่วนรวมนะคะแต่ก็จะมีคนที่เห็นเนาะเห็นสิ่งที่เราทำเราก็จะมีคนที่มีน้ำใจนะคะที่นำของมาแบ่งปันคือของนี่มันมีเยอะเยอะเยอะมากอย่างที่พี่หมอรัฐบอกค่ะถ้าไม่หยุดกินเนี่ยจะท้องแตกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะจะแบ่งปันณวันนี้นะคะที่
อ่ะ ค่ะ
จุฬานะคะ เมื่อวันก่อนนะนะ
ที่ท่านรวม
นะคะ
พล
คุณวิรังรองนะคะทัพพลังศรีนะคะก็นำ ศิษย์เก่าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมรูปสองรัชกาลคือท่าน ในหลวงรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกนะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนั้นได้คนมาร่วม ปฏิญาณตนประมาณเกือบ สองพัน คนเลยค่ะ ตบมือให้ท่านหน่อยค่ะ
ที่ว่าร่วมกันค้านกฎหมายคาสิโนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพื่อคัดค้านกฎหมายคาสิโนและการพนันออนไลน์ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่า ท่านท่านเขาเรียกอะไรนะ ท่านสทรเนี่ยท่านจะกินประเทศไทยค่ะ จะกินทั้งประเทศนะคะ ถ้าการพนันสำเร็จได้เนี่ยนะประเทศไทยโดนเขากินรวบค่ะ เพราะว่าสัญญาที่ทำเนี่ย สามสิบปีนะคะ
สามสิบปี
เรายกเลิกเราก็จะเสียค่าโง่แบบโฮปเวลอีก
ใช่และและเงินที่เสียมาจากไหนคะ
นะคะ เงินที่เสียก็คือภาษีเราอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นสัญญา ไอ้พรบอันนี้นะคะพรบคาสิโนและก็พนันออนไลน์เนี่ยผ่านไม่ได้เลยนะคะถ้าผ่านเนี่ยประเทศไทยล่มจมแน่นอนเลยค่ะ
คาสิโน
ค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมแรงร่วมใจกันในวันที่เก้านะคะเราก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าเขาจะถอดพรบอันนี้ออกหรือเขาจะดันทุรังในปี ในเดือนกรกฎาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าตราบใดที่เขายังคาอยู่นะคะเราไว้ใจไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า รัฐมนตรีชุดนี้นะคะสสชุดนี้เนี่ย เรียกว่าไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยนะคะ ถูกไหมคะ
ค่ะ อย่างที่พี่หมอรัฐบอกนะคะ วันที่เก้าเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่มวลชนคนดีนะคะ ทั้งหลายได้รวมพลังกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเหมือนเอ่อปรากฏการณ์ที่เรียกว่าผีเสื้อขยับปีกเนอะคือการขยับปีกเล็กๆของผีเสื้อแต่ละตัวแต่ละตัว แต่พอมารวมมวลกันเยอะๆเยอะๆเนี่ยออกมารวมกันเนี่ยการขยับปีกตรงนั้นเนี่ยมันมีผลเปลี่ยนแปลงอากาศเลยนะคะทำให้เกิดพายุได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันการขยับการรวมกันของแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านพี่น้องที่มารวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรัฐสภาเช่นกันใช่ไหมคะค่ะอ่าทีนี้เราลองมาฟังอีกท่านหนึ่งค่ะอ่าพี่อัยลานะคะพี่อัยลาญาติธรรมนะคะชาวอโศกของอัยลานะคะอ่าญาติธรรมชาวอโศกของเราค่ะถ้าพี่น้องที่สายชุมนุมทั้งหลายนะคะท่านจะเห็นนะคะแนวหน้าของเราเลยนะคะ
ยาดา
แต่งตัวอะไรครบเซตหมดทุกอย่างเลยนะคะค่ะอยากทราบความคิดเห็นของพี่ไอบ้างอะค่ะว่าการมาชุมนุมอย่างนี้เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะและได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ อาอายาดานะคะ ชื่อเดิมชื่อชายาดาสลินยามาศนะคะ แต่พอมาอยู่อโศกก็เลยพ่อครูเปลี่ยนชื่อให้เป็นบุญยิ่งแก้ว นาวาบุญนิยม อาจจะดูไม่ค่อยเอ่อไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเข้าเข้าพวกนะคะ เพราะว่าอายาดาจะเป็นสายวัดนะคะแต่ว่าทางแพทย์วิถีธรรมเนี่ยจะเป็นสายสายสุขภาพถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งซึ่งอายาดาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะมีปัญหาเรื่องประสาทนิดหน่อย
ภาษาเป็นยังไงคะพี่ไอ
<laughs> มัน alert เกินนะคะ
เลิศนะคะเพราะฉะนั้นอยู่แนวหน้าตลอดค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ชุมนุมที่เวทีคปทอยู่ด้านนี้นะคะอายาดาก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องคปทนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเป็นเด็ก หมายถึงว่าเป็นลูกลูกครึ่งนะคะ ลูกสองสัญชาติ คือมีสัญชาติคปทแล้วก็มีสัญชาติญาติธรรมด้วยนะคะ
อ่ะพี่ทราบว่าพี่นอนพักที่นี่ด้วยใช่ไหมพักค้างเลยนะ
นะนอน ค่ะมีมีความรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าเหมือนมีซาวน่าแล้วมีบรรเลงซาวแท็กด้วยเสียงรถปิ๊ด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 แป้นแป้นแป้นอะไรอะสนุกดีมากไม่เชื่อมาลองดู
อ้าว อ้าวนี่พี่พี่คิดแตกต่างกับคนทั่วไปที่เขามองเข้ามาเลยเขาคิดว่าหูการมานี่มันน่าอันตรายมันอะไรอย่างนี้ค่ะพี่ไอ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่น่ากลัวอันตรายหรอกค่ะเพราะว่าเพราะว่า ตอนนี้นะคะถ้าเทียบการชุมนุมรอบนี้กับรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยรอบรอบที่ผ่านๆมาเป็นกาดนะคะจะหลบอยู่ในมุมมืด
อืม
เวลาไปปิดถนนเวลาเราจะดาวกระจายไปปิดถนนคนในรถนี่จะเคืองเรามากมองเราเหมือนเป็นศัตรูแต่ณเวลานี้ คนเข้าใจพวกเรามากขึ้นเข้าใจว่าเรามาทำอะไรนะคะหลายคนบอกฉันอยากไปด้วยนะเอ่อแต่ว่าไปไม่ได้ก็เชียร์อยู่ที่บ้านค่ะติดภารกิจ
ติดภารกิจ อืม ซึ่งซึ่งพี่ไอค่ะขออนุญาตอันนี้เห็นได้ชัดตอนที่เราเดินเนาะที่
ใช่
สี่แยกบางกระบืออะไรนะตรงนั้นอะเนาะแล้วก็ไปรัฐสภาหลายๆท่านเลย
มีสัญญาณตอบรับ
เอากระจกใช่แล้วก็โบกมืออ่าค่ะเชิญต่อ
<laughs> ค่ะ เหมือนเหมือนที่กำลังเดินทางก็เห็นด้วยกับเราใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อเพราะฉะนั้นการการชุมนุมแบบใหม่อันเนี้ยมันจะแตกต่างตรงที่พี่ไอบอกแล้วมันก็ไม่ต้องแบบเน้นมวลชนมาเยอะๆอย่างนี้หรือเปล่าคะยังไงคะ
อ่าเพราะว่าทางบ้านเขารู้รู้ข้อมูลมากมายนะคะรู้ข้อมูลมากมายยังไงชนะแน่ๆเมื่อใดก็ตามที่มีการเรียก เรียกขอความร่วมมือเรียกระดมพลพวกเราก็ยัง มากันอย่างวันที่เก้าเนี่ยอบอุ่นใจมากเลยนะคะรู้สึกเรามีมิตรดีสหายดีเยอะนะคะก็เราก็มาอยู่เอ่อเคยคุณหมอคะเคยเคยไหมที่ว่าเวลาคนป่วยแล้วเขาจะเอาน้ำเกลือเลี้ยงไว้เออเอาน้ำเกลือเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ฉีดยาใช่ไหมคะพวกเราก็เหมือนเหมือนน้ำเกลือนั่นแหละที่คือมันเลี้ยงเอาไว้พอถึงเวลาระดมทีหนึ่งพวกเราก็มากันนะคะ
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่น้องเอ่อลองคอยฟังข่าวสารนะคะเวลาที่เราเรียกรวมพลนะคะก็อยากให้ท่านนะคะที่มาได้เนอะช่วยกันออกมารวมมวลกันเหมือนปรากฏการณ์เมื่อวันที่เก้าเมษายนอย่างนั้นล่ะค่ะ
อ่า อืม ขออีกนิดนึงนะคะ
ค่ะเชิญต่อได้เลย
อายาดาน่ะจริงๆแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะอายาดาควรจะอยู่ที่ราชธานีอโศกเพราะว่าเป็นวันที่พ่อครูสิ้นแล้วก็เป็นวันที่มีพิธีมอบกรดมอบกรดนี่เหมือนเหมือนรับปริญญาของเด็กที่จบจากสัมมาสิกขานะคะแต่ว่า แต่ว่าอายาดาต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาร่วมกับพวกเราพวกเราจะจัดงานสงกรานต์ใช่ไหมคะ เมื่อกี้จะไปขอสมัครประกวดเทพีสงกรานต์เขาบอกอายุก็เกินน้ำหนักก็เกินเขาก็เลยไม่รับสมัครค่ะ เสียใจนิดหน่อยนะคะก็ ฝากข้อความถึงพี่น้องทางบ้านนะคะถ้าใครมีเวลา สิบสอง สิบสาม เมษายนนี้มาร่วมเล่นน้ำรดน้ำดำหัวเล่นสนุกกันที่เวทีชมัยมรุเชษฐ์นะคะเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะอุ้ยสามทุ่มต้องทำเลขสามใหม่นะคะเราจะไม่เอานิ้วกลางๆทำนะคะไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้นอ่าสามทุ่มโอเค แค่นี้ละค่ะ
มีอีกนิดนึงพี่พี่อาอาอายาดาค่ะเอ่อการที่มาตรงนี้เนี่ยเนื่องจากพี่เนี่ยก็ผ่านการชุมนุมมาหลากหลายเนาะแล้วก็หูเป็นกาดด้วยอย่างเงี้ยคือเป็นคนในเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่กาดธรรมดานะคะ
อากาดยังไงคะ
เป็นหัวหน้ากาดโคราช
โอ้โหเป็นหัวหน้าเลย
นะตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเพราะฝีมือแต่มันได้มาเพราะเหตุบังเอิญ
อ้าวยังไงคะ <laughs>
เพราะว่าที่โคราชมีการรถไฟนะคะ แล้วก็มีพี่น้องสรสที่เป็นไฟฟ้า
อ่า
ถ้าให้พวกหนึ่งเป็นหัวหน้า อีกพวกหนึ่งก็เสียฟอร์ม เออเขาก็เลยบอกให้พิยดาเป็นอะดีแล้ว
อ่า
<laughs> นะคะ ก็เลยบอกแล้วไม่ได้มาเพราะฝีมือนะคะ แต่มันได้มาเพราะเหตุบังเอิญนะคะ
อ่าค่ะแต่ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ใจเกินร้อยเห็นไหมคะค่ะอย่างที่พี่อาอายดาบอกอะค่ะว่าการการชุมนุมแบบอดีตอะที่เคยเป็นกาดอย่างนั้นน่ะกับทุกวันนี้เนี่ยข้อแตกต่างที่เห็นชัดเลยคืออะไรบ้างคะ
แต่ใจเกินร้อยอะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ควักปืนยิงใครแล้วนะคะ เป็นเด็กดีแต่แต่ก่อนก็ไม่ได้ควักปืนยิงนะคะ แต่เอามือล้วงเข้าไปในเป้แล้วยิงในเป้เลย เพราะเขาจะได้ไม่เห็นเวลาเลงตำรวจก็จับไม่ได้นะคะ
โอ้ก็คือทุกวันนี้
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พออ่ะเอาเลย
คือใช้ อ่าคือทุกวันนี้ไอ้เรื่องความรุนแรงอย่างเงี้ยไม่มีอ่า
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้พอเจอใครก็อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาได้เลยนะคะสวดสวดสวดได้หลายบท แล้วก็
อ่า
ด้วยด้วยเหตุที่โดนบ่มเพาะมาจากมาจากพ่อครูนะคะ เดี๋ยวนี้เอ่อจะจะรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ไม่ไม่โกรธง่าย แล้วก็แล้วก็จะเห็นใจทุกคนนะคะ ก็คือแต่ละคนก็มีข้อแตกต่างกันออกไป ก็ก็ให้ให้เกียรติ ให้ความเข้าใจกับกับพี่น้องที่มา ยิ่งผู้หญิงอยู่ด้วยกันเยอะๆหนุกมากเลยค่ะ
<laughs> โอ้โหเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นนะคะประโยชน์ที่อายดาได้อีกอย่างหนึ่งในการมาชุมนุมก็คือการปฏิบัติธรรมค่ะผ่านเครื่องมือคือการชุมนุมนะคะ
ใช่
<laughs> เห็นไหมคะเออ
การปฏิบัติธรรมคือการมีผัสสะเป็นปัจจัยนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เราเจอผัสสะอ่านเวทนาตัวเองให้ออก แล้วดับกิเลสให้ได้ มันจะเจริญขึ้นค่ะ โอเค
อ๋อนะคะซึ่งอันนี้เป็นการอ่านภาษาเพื่อชาติด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นได้กุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยนะคะทุกอย่างที่เรามาตรงนี้ทุกคนนะคะมีพี่น้องท่านใดเนี่ยมาเพื่อเรียกร้องอะไรส่วนตัวไหมคะ มีไหมคะพี่เรียกร้องอะไรส่วนตัวไหมคะเรียกร้องเงินเดือนขึ้นหรือเปล่าคะเรียกร้องสวัสดิการอะไรหรือเปล่าคะเปล่าเลยนะคะแต่เราเรียกร้องประเทศชาติที่ทำไมคะ
ไม่
ที่ประเทศชาติที่จะต้องเอ่อรักษาไว้ใช่ไหมคะเพื่อให้ลูกให้หลานของเราใช่ไหมคะให้ความขาวสะอาดนะคะเอาคอร์รัปชันสิ่งสกปรกต่างๆออกไปนะคะค่ะตรงนี้นะคะเราก็มารวมกันนะคะค่ะอีกท่านต่อไปเลยนะคะเรามาฟังบ้างค่ะพี่แหม่มของเรานะคะอดีตท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะคะปกติพี่แหม่มเนี่ยท่านจะเป็นหัวหน้าแม่ครัวนะคะ <laughs> แต่อยู่ตรงนี้ท่านก็จะคอยดูแลเรื่องอาหารให้พี่น้องนะคะเวลาที่อยู่ค่ายเนี่ยพี่แหม่มก็จะเป็นผู้รับใช้ฐานครัวจะจัดเมนูแล้วก็เตรียม วัตถุดิบต่างๆนะคะค่ะอยากถามพี่แหม่มค่ะปกติพี่แหม่มจะอยู่แต่เบื้องหลังนะคะแต่วันนี้เราบอกไม่ได้ไม่ได้วันนี้ทัพหน้าเราไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องรวมพลค่ะมีเท่าไหร่ต้องขึ้นมาให้หมดนะคะพี่แหม่มก็เลยยอมขึ้นมานะคะเออพี่แหม่มมีอะไรที่อยากจะบอกไหมคะพี่แหม่มพี่น้องจะเห็นว่าท่านจะมาทุกวันเลยนะคะท่านก็จะมารอประมาณบ่ายสามของทุกวันเพื่อรอรับอาหารที่จะมาจากสันติอโศกนะคะซึ่งทางญาติธรรมสันติอโศกจะนำมาส่งให้ทุกวันเลยนะคะเวลาบ่ายสามค่ะพี่แหม่มได้ประโยชน์อะไรหรือว่าทำไมคะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำไมมาได้ทุกวันทุกวันคะเรียนเชิญค่ะ
อ่าก็ อ่าก็เอ่อสำหรับตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วการทำงานพวกเนี้ยนะคะมันก็จะมีภาษาเนาะเข้ามาภาษาเนี่ยเราก็จะเราก็ต้องดูใจเรานะแต่เราก็จะท่องเอาไว้เอ่อทำทำงานแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ลำบากนะเราก็จะท่องเอาไว้ในใจว่าตั้งตนอยู่ในความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะคิดไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเอ่อเราเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดบริการให้ดีที่สุดเหมือนกับพี่น้องมาเนี่ยก็มันมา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 ชุมนุมมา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 นั่งฟังถ้าไม่มีพี่น้องมานั่งฟังมันก็ไม่มีหมู่กลุ่มใช่ไหมฉะนั้นเราเนี่ยก็อยากบริการให้ดีถ้าเราบริการดีแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ทานอย่างมีความสุขแต่บางครั้งเนี่ยมันใจคิดไม่เหมือนกันไงคนคนบริการอยากให้ดีอยากให้มันเรียบร้อยก่อนพี่น้องมาถึงก็หิวนะเอาอย่างงุ่นเอาอย่างนี้เอานี้มันก็เป็นภาษาให้เราเหมือนกันนะเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ย
ใคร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 รู้ตัวเคยเป็นคู่กรณีนะคะวันนี้นะ
อ่า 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 ก็นี่แหละบางครั้งแต่เออแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถามใจตัวเองเออวันนี้มันก็เจออย่างนู้นเจออย่างนี้นะแต่ก็
มาเฉลยค่ะ ก็ยังมาทุกวันนะเนี่ย
คิดว่า ใช่เรามาทุกวันใช่แต่มันก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยไอ้ทำงานไม่เหนื่อยไม่มีหรอกมันเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขที่อยากจะช่วยบริการเอาจริงๆเนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรให้มันดีให้มัน สะอาดสะอ้านเนาะเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามระเบียบมาตามคิวอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากบริการให้
อ่า
อ่าก็
ซึ่งซึ่งเป้าหมายหลักเบื้องหลังไอ้สิ่งที่ยอมอย่างนี้คืออะไรอะคะเป้าหมาย
ก็อยากให้พี่น้องได้มากันเยอะๆไง
อืม
มาก็ได้กินใช่ไหมเขาบอกกองทัพที่เดินด้วยท้องถ้ามาแล้วไม่ได้ทานใช่ไหมก็นั่งไม่สะดวกไงไม่ไม่รู้สึกไม่มีความสุขทานไปชมไปดูไปอะไรเนี่ยมันก็จะมีความสุขใช่ไหมคะแล้วก็ไปเอาอีกก็อยากจะบริการให้พี่น้องฉะนั้นเวลาพี่น้องมาทานเนี่ยนะคะก็คือเข้าแถวนิดนึงไม่ต้องรีบแย่งนะคะของมันมีเยอะฉะนั้นเนี่ยเราก็ช่วยกันนะคนละครึ่งทางนะคะมันก็จะทำให้มันจะมีความสุขทั้งคนแจกด้วยแล้วก็ทั้งเออ
คนแจกที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
ใช่
ได้อะไรจากบนเวทีบ้างไหมคะ
ก็ทำไปหูก็ฟังไปใช่ไหมคะก็ได้ความรู้นะและได้ความรู้หลายๆอย่างสิ่งที่เราไม่รู้เราก็เหมือนกับเป็นเฟืองตัวเล็กๆกันนะเออซึ่งคนอื่นเขาทำเอ่อมีเอ่อให้ความรู้ทางด้านวิชาการเราก็
อ่าได้อะไรที่อยากแบ่งปันไหม อืม
บริการด้านช่วยกันคนละไม้คนละมือ งานมันก็จะสำเร็จ